สวัสดีครับ สวัสดี FC ของหวยลาวพัฒนาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ กับการคำนวณสูตรหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ 30 เดือน 12 2567 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะลงช้าสักหน่อยนะครับ ก็ กราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับ ก็มาดูผลหวยลาวที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออก 2 7 8 6 6 7 นะครับ ตัวเลข 8 ชุดนะครับ บนล่างไปกลับที่แอดได้ลงให้นะครับ และเน้นให้ 3 ชุดนะครับ 94 95 96 เจาะให้เม็ดเดียว 96 ก็ พลาดนะครับ น่าเสียดายนะครับ ผลรางวัลออก 86 67 นะครับ 2 ตัวล่าง 86 นะครับ เจาะให้ 96 พลาดแต้มเดียวนะครับ เสียดายมากเลยนะครับ พลาดแค่แต้มเดียวเองนะครับ ดังนั้นนะครับคลิปนี้และก็สูตรนี้นะครับแอดก็จะพักไว้ก่อนนะครับ ถ้า FC ท่านใดสนใจสูตรนี้ก็ลองทำนำไปใช้ได้นะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับแอดก็จะนำสูตรใหม่นะครับ มาให้ FC ได้พิจารณากันดูนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ สถิติย้อนหลังก็เข้ามาแล้ว 8 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 9 นะครับแอดจะย้อนหลังให้ชม 3 งวดนะครับ มาดูวิธีคิดนะครับ ให้นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ 2 1 5 0 9 2 จากนั้นบวกกันลงมานะครับ2บวก5ได้7บวก9ได้16นะครับ ได้เลข6 1บวก0ได้1บวก2ได้3แล้ว6บวก3นะครับได้9แล้ว9บวก6นะครับได้15ได้เลข5 9บวก3ได้12ได้เลข2จากนั้น5บวก2ได้7นะครับ แล้ว7บวก5นะครับได้12ได้เลข2นะครับ7บวก2ตรงนี้นะครับได้เลข9แล้ว9บวก2ตัวนี้นะครับได้11ได้เลข1จากนั้นให้นำเลข7ตรงนี้นะครับ ให้นำมาบวกกับเลข1ตรงนี้นะครับ7บวก1จะได้เลข8นะครับ แล้วเลข8ให้บวกเพิ่ม2แต้มนะครับได้เลข0เราจะได้เลขเด่นบนล่างมา2ตัวนะครับ8และ0จากนั้นให้นำตำแหน่งหลักหมื่นเป็นเลข1ตรงนี้นะครับให้มาบวกตำแหน่งหลักร้อยเลข0 1บวก0ได้1แล้วให้นับเพิ่มไป2ครั้งนะครับ1เป็น2เป็น3จากนั้นเลข3ให้บวก2แต้มนะครับได้5แล้ว5ให้บวกไปเพิ่มไปอีก2แต้มได้7เราจะได้ตัวเลขมา5ตัวนะครับ1 2 3 5 7ตัวเลข5ตัวนี้จะเป็นแต้มรวม2ตัวบนล่างนะครับ และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 819285 นะครับ เลขเด่น2ตัว 80 เราจะได้เลข 8 ตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ 8 จับคู่กับเลข 5 นะครับ 8บวก5ได้ 13 ได้แต้มรวม 3 ตรงนี้นะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ8บวก9ได้ 17 บวก8ได้ 25 นะครับ ได้เลข 5 1บวก2ได้ 3บวก5ได้ 8 นะครับ5บวก8ได้ 13 ได้เลข 3 แล้ว3บวก5ได้ 8 แล้ว3ไปบวก 8 ตรงนี้นะครับ ได้ 11 ได้เลข 1 จากนั้น1บวก8ตรงนี้นะครับ ได้ 9 แล้ว9บวก8ตรงนี้นะครับ ได้ 17 ได้เลข 7 แล้ว9บวก1ได้ 10 ได้เลข 0 แล้ว0บวก7ได้เลข 7 นะครับ จากนั้นให้นำเลข 9 ตรงนี้นะครับ มาบวกกับเลข 7 ตรงนี้นะครับ9บวก7ได้ 16 ได้เลข 6 และบวกเพิ่มไป 2 แต้มได้ 8 เราจะได้เลขเด่นบนล่างมา 2 ตัวนะครับ 6 และ 8 จากนั้นตำแหน่งหลักหมื่นเลข 1 บวกตำแหน่งหลักร้อยเลข 2 1บวก2ได้ 3 นับเพิ่มไป 2 ครั้งเป็น 4 และเป็น 5 จากนั้น 5 ให้บวก 2 แต้มได้ 7 และ 7 ให้บวกเพิ่มไปอีก 2 แต้มได้ 9 เราจะได้แต้มรวม 2 ตัวบนล่างมา 5 ตัว 3 4 5 7 9 และผลรางวัลงวดถัดไปหวยออก 4 4 9 9 8 9 นะครับ เลขเด่น 2 ตัว 68 เราจะได้เลข 8 ตรงนี้นะครับ 8 จับคู่กับ 9 8บวก9ได้ 17 ได้แต้มรวม 7 ตรงนี้นะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับ4บวก9ได้ 13บวก8ได้ 21 ได้เลข 1 นะครับ4บวก9ได้ 13บวก9ได้ 22 ได้เลข 2 นะครับ1บวก2ได้ 3 3บวก1ได้ 4 3บวก2ได้ 5 4บวก5ได้ 9 9บวก4ได้ 13 ได้เลข 3 9บวก5ได้ 14 ได้เลข 4 3บวก4ได้ 7 จากนั้นก็นำเลข 9 ตรงนี้นะครับ มาบวกกับเลข 7 ตรงนี้นะครับ9บวก7ได้ 16 ได้เลข 6 แล้ว 6 ให้บวกเพิ่ม 2 แต้มได้ จากนั้นนำตำแหน่งหลักหมื่นเลข4บวกตำแหน่งหลักร้อยเลข9 4บวก9ได้13ได้เลข3นับเพิ่มไป2ครั้งเป็น4และเป็น5จากนั้นให้บวก2แต้ม5บวก2ได้7แล้ว7ให้บวกเพิ่มไปอีก2แต้ม7บวก2ได้9จะได้แต้มรวม2ตัวบนล่างมา5ตัวนะครับ3 4 5 7 9และผลรางวัลงวดถัดไปให้ออก2 7 8 6 6 7เลขเด่น2ตัว6 8ก็มาทั้ง2ตัวนะครับทั้ง6และ8เราก็จะได้8 6แล้วก็6 7นะครับ8บวก6ได้14ได้แต้ม4ตรงนี้นะครับ6บวก7ได้13ได้แต้ม3ตรงนี้นะครับสำหรับงวดนี้ก็มาทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ เราน่าจะเจอสูตรนี้ก่อนหน้านี้นะครับ FC จะได้ โชคดี2ชั้นนะครับ ก็มาชมงวดต่อไปนะครับก็นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งไว้แบบนี้นะครับ2 7 8 6 6 7นะครับ จากนั้นบวกกันลงมานะครับ2บวก8ได้10บวก6ได้16 7บวก6ได้13บวก7ได้20ได้เลข0 6บวก0ได้6แล้ว6บวก6ได้12ได้เลข2 6บวก0ได้6 6บวก2ได้8 8บวก2ได้10ได้เลข0 8บวก6ได้14ได้เลข4แล้ว4บวก0ได้เลข4จากนั้นเลข8ตรงนี้มาบวกเลข4ตรงนี้นะครับ8บวก4ได้12ได้เลข2จากนั้นให้บวกเพิ่ม2แต้มได้4เราจะได้เลขเด่น มา2ตัวนะครับเป็นเลขเด่น2ตัวบนล่างนะครับ2และ4จากนั้นให้นำตำแหน่งหลักหมื่นเป็นเลข7นะครับบวกตำแหน่งหลักร้อยเป็นเลข6 7บวก6ได้13ได้เลข3แล้วให้นับเพิ่มแต้มไป2ครั้ง เป็น4และเป็น5จากนั้นเลข5ให้บวก2แต้มได้7และ7ให้บวกเพิ่มไปอีก2แต้มได้9เราจะได้ตัวเลขมา5ตัวนะครับ3 4 5 7 9จะเป็นแต้มรวม2ตัวบนล่างนะครับ สำหรับสถิติสูตรนี้นะครับทั้ง8งวดนะครับ ก็เข้า2ตัวบนมาตลอดนะครับมางวดนี้มาเข้าล่างด้วยนะครับ แอก็เลยลงให้เป็นสูตร2ตัวบนล่างนะครับดังนั้นก็มาจับคู่ชุดนะครับก็นำ2และ4มาจับนะครับเลข2 2 จับคู่กับเลข 1 นะครับ จะได้แต้มรวม 3 นะครับ แล้ว 2 จับคู่กับเลข 2 จะได้แต้มรวม 4 นะครับ แล้ว 2 จับคู่กับเลข 3 จะได้แต้มรวม 5 นะครับ แล้ว 2 จับคู่กับเลข 5 นะครับ จะได้แต้มรวม 7 นะครับ แล้ว 2 จับคู่กับ 7 นะครับ จะได้แต้มรวม 9 นะครับ จากนั้นเลข 4 นะครับ 4 จับคู่กับ 9 นะครับ จะได้แต้มรวม 3 นะครับ และ 4 จับคู่กับเลข 0 จะได้แต้มรวม 4 นะครับ และ 4 จับคู่กับเลข 1 จะได้แต้มรวม 5 นะครับ แล้ว 4 จับคู่กับเลข 3 นะครับ จะได้แต้มรวม 7 แล้ว 4 จับคู่กับเลข 5 จะได้แต้มรวม 9 นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นบนล่างนะครับ บนล่างไปกับ ประจำงวดวันที่ 30 นะครับ เดือน 12 2567 นะครับ บนล่างไปกับ ก็จะมีทั้งหมด 10 ชุดนะครับ แอดก็จะเน้นให้นะครับ เป็นชุดเน้นนะครับ 21 49 25 27 แล้วก็ 41 แล้วก็ 45 นะครับ ทั้งหมด 10 ชุด แอดก็จะเน้นให้ 5 ชุดนะครับ 21 49 41 25 27 แล้วก็ 45 นะครับ เน้นๆนะครับ 5 ชุดนี้บนล่างไปกลับนะครับ และชุดเจาะนะครับ แอดจะเจาะให้ 21 นะครับ 21 ชุดเจาะ ก็เป็นเลขที่แอดชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ 27 นะครับ 2 ชุดนี้นะครับ เป็นชุดเจาะของแอดนะครับ ก็ไม่มีสูตรมาเจาะนะครับ แต่ว่าเป็นตัวเลขที่แอดชอบส่วนตัวนะครับ 21 27 ประจำงวดวันที่ 30 เดือน 12 2567 นะครับ บนล่างไปกลับนะครับ สถิติทั้ง 8 งวดนะครับ ก็จะมา 2 ตัวบนตลอดนะครับ ถ้า FC ท่านใดมั่นใจ 2 ตัวบนก็เน้นบนนะครับ กันล่างนะครับ โอเคนะครับ ชอบก็จัดนะครับ ขัดก็ผ่าน สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ เป็นเพียงแค่การคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ FC ทุกๆท่านจงโชคดีต้อนรับปีใหม่กับสูตรนี้นะครับ สวัสดีครับ